สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาจะมาเรียนรู้กับตัวของ Galaxy เอ ไอ นะครับที่มีอยู่ในตัวของ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series ของเรานะครับ วันนี้เราเสนอตัวแรกเลยนะครับ ทุกคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับ กับตัวของ Circle to Search นะครับ
หรือการวงเพื่อค้นหา
Circle to Search นะครับ สามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้ทั้งโลกเลยนะครับ อยากรู้อะไรก็แค่วงนะครับ หรือว่าจะใช้ตัวของฟังก์ชันกล้องแล้วกด Circle to Search นะครับ ก็จะเจอแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรต่างๆ หรืออยากจะรู้อะไร อยากรู้ข้อมูลต่างๆ ก็สามารถใช้ตัวฟังก์ชันตัวของ เอ ไอ ตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ ว่าวิธีการตั้งค่าและวิธีการใช้งานของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ต่อไปนะครับมาดูวิธีการตั้งค่าเจ้าตัวของ Circle to Search นะครับ วิธีการตั้งค่าตัวของ Circle to Search นะครับ ก็เข้าที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็หาคำว่าแถบนำทางนะครับ แถบนำทางตัวนี้ก็จะไปเปิดตัวของวงเพื่อค้นหา จากนั้นกดเปิดให้เป็นสีฟ้านะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานตัวของ Circle to Search ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ว่าวิธีการใช้งานตัว Circle to Search ตัวนี้ทำยังไงนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ กดที่ปุ่ม Home ได้เลยนะครับ จากนั้นวงนะครับก็สามารถที่จะค้นหาสิ่งที่เราต้องการได้ทั้งโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุชิ้นไหนนะครับ สามารถที่จะค้นหาได้เลย ตัวนี้อาศัยอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ หรือจะเปิดกล้องขึ้นมานะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home นะครับ แล้วก็วงเพื่อค้นหานั่นเองนะครับ ง่ายใช่ไหมครับสำหรับตัวของ Circle to Search นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะใช้ตัวของ Galaxy เอ ไอ กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series ได้แล้ว